ออกกันแบบรัวๆ เบบอลโบกมือลาค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ฝากถึงเจนนี่ เปากิ่งกาญจน์โผล่ช่วยน้อง จากกรณีดราม่ากับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มาตลอดกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา จนมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง รวมถึงดราม่านักร้องในค่ายแยกวงออกมา ก่อนหน้านี้เปากิ่งกาญจน์ที่ไม่เซ็นสัญญากับค่ายได้หมดถ้าสดชื่น และขอเป็นนักร้องอิสระตามมาด้วยศิลปินในค่ายอย่างอั๋นปาลิตา ที่เพิ่งจะมีซิงเกิลได้หมดถ้าสดพอ และเปิดตัวมิวสิกวิดีโอไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้เปลี่ยนรายละเอียดในโปรไฟล์ Facebook และเปลี่ยนแปลงเบอร์ติดต่องาน ก่อนทราบว่าออกจากค่ายแล้วเช่นกัน ล่าสุดมีนักร้องในค่ายออกมาอีกคน นั่นก็คือเบบอล โดยได้โพสต์ Facebook ชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่า ขอบคุณโอกาสจากพี่เจนนี่ ทุกอย่างทุกคำสอน ขอบคุณที่ทำให้บอลมีวันนี้บอลไม่ได้มีประเด็นอะไรกับพี่เจนนี่นะครับทุกคน พี่เจนนี่คือพี่สาวที่สุดยอดเก่งมากๆ ที่บอลออกมา บอลมีเหตุผลส่วนตัวของบอลครับ รักพี่เจนเสมอนะครับ ใครจะด่าบอลว่ายังไง แต่ผมก็ยังรักพวกคุณเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผม ในขณะที่เปากิ่งกาญจน์ก็ได้โพสต์ให้กำลังใจเบบอลโดยระบุว่าขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ตอบแชท เปาตอบไม่ทันจริงๆถ้าใครมีงานแชร์โพสต์แชร์ไลฟ์ติดต่อได้ช่วยๆกันนะคะ น้องส่งตัวเองเรียนค่ะ มีงานอะไรติดต่อน้องบอลได้เลย เพราะตอนนี้น้องบอกบ้านน้องน้ำท่วม แล้วน้องต้องส่งตัวเองเรียน เพราะแม่น้องมีน้องอีกสองคนที่ต้องส่งเสีย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ